เออสวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินวันนี้เราอ่าเอากล้วยพาโลนะกล้วยทิพรสเทพรสหรือพาโลนะคนหรือเล็บช้างกุดสีชื่อนี้นะเป็นกล้วยตัวนี้ทุกคนเอาลงมาบ่มใช่ไหมมาบ่มไว้เพราะว่าเอ่อมันผิดพลาดตรงเรื่องตัดใบเนาะเออไม่ได้คุยกันหลายอย่างมันก็เลยตัดใบผิดไปแล้วทำให้กล้วยนี้มันไม่แข็งแรงนะไม่แข็งแรงแต่มันก็สุกทั้งสุกทั้งเน่าปนกันทุกคนเหมือนที่เห็นเนี่ยเห็นชัดไหม อ่ะ เนี่ยมันจะมีเน่าด้วยนะในในนี่ในหวีมันอะเดี๋ยวเราก็เอาลงแล้วทุกคน อขออนุญาตแป๊บหนึ่งมันไม่ได้กินดีอ่ะเพราะมันไม่แข็งแรงนะเดี๋ยวนุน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 ดูแพรไปต้นนู้นกำลังออกปลีใหม่เป็นกล้วยที่ต้องบอกว่าไม่มีปลีอันนี้คือไม่มีปลีจะจัดอยู่ในกลุ่มของอ่าเทพรสถ้าเป็นเทพรสจะจะมีปลีแล้วก็ลูกไม่อ่าจะเล็กลงกว่านี้หน่อยนึงอันนี้จะเป็นเทพรสนะทุกคนเป็นเทพรสนะเดี๋ยวเราเอามาดูลูกหนึ่งไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหมมันไม่แข็งแรงผมต้องบอกแบบนี้ถ้ามันแข็งแรงอ่ะมันจะไม่เน่าแบบนี้เนาะ
อะฮะ
เออไหนใครใครปลูกอยู่หรือว่าเคยกินแล้วนะก็ลองคอมเมนต์มาดูนะทุกคนว่าให้ผ่านไหมอันนี้เราจะชิมเองครั้งแรกอ่ะมาดูมาดูลูกมาดูลูกมาดูขนาดนี่ประมาณนี้
ใหญ่
ลูกใหญ่นะเนี่ยเล็บช้างกุดเพราะว่าเนี่ยมันไม่มีจุกเนาะ
อือฮึ
ถ้ากล้วยส่วนใหญ่เขาจะเป็นจุกใช่ไหมอันนี้ไงเหมือนเล็บเล็บช้างกุดอ่ะทิพรสเทพรสพาโลหรือเล็บช้างกุดประมาณนั้นทุกคนมาดมก่อนกินก็เหมือนกล้วยนะ
ใช่ค่ะ <chuckles> อ๋อ มันเป็นกล้วยเนาะ
กินเหมือนกล้วย
<chuckles>
เหมือนกล้วยเออมันมันไม่แข็งแรงต้องบอกย้ำกับเพื่อนอีกทีว่าไม่แข็งแรงนะเพื่อนนะลูกใหญ่แต่ลูกใหญ่เรื่องลูกใหญ่นี่ใหญ่มากเออเนี่ยลูกใหญ่ปะล่ะ
ใหญ่ใช่ ใหญ่
แฝดด้วยมีแฝดด้วยเออมีลูกเน่าด้วย <laughs> เราก็ข้ามไปก่อนเนาะแต่ว่ากันมามาดูมาดูใครที่เคยทานแล้วหรือมีอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคนว่าให้ผ่านไหมเออควรจะเป็นกล้วยที่ควรจะอยู่ต่อไหมหรือว่า
เป็นไง?
หวาน
อืม
ไม่ติดไม่ติดเปรี้ยวนะ
อา
เนื้อนุ่มมากเลยเนื้อนุ่มมากเลย
ระวัง อีกที หวานไหม?
ก็ยังหวานอยู่
<chuckles>
หวานแล้วไม่ติดเปรี้ยวนะตัวนี้ส่วนตัวก็โอเคนะลูกใหญ่ดี
อืม
อืมอืม
อีกแล้ว กินอีกแล้ว
เนื้อนุ่มหนึบๆทุกคนประมาณนี้อืมเรามีหน่อขายเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวราคาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงราคาให้ใต้คลิปแล้วกันเพราะว่า
ใช่
ก็ขายมาก่อนหน้านี้อยู่แต่ว่ายังไม่มีลูกสุกให้เพื่อนดูแต่ตอนนี้มันสุกแล้วนะอ้าวตรงปกทุกคนนี่คือกล้วยทิพรสเทพรสพาโลหรือเล็บช้างกุดตรงปกแน่นอนอืมใครที่สนใจจะปลูกก็สอบถามกันเข้ามาเด้อหน่อเรามีเยอะเลยอืมประมาณนี้คนสำหรับคลิปนี้เท่านี้แหละ